誰もいない景色こそが特別だと思っていました。でも、今は。寝る前に目をつむると、
สวัสดีครับสวัสดีครับ
今まで走ってきた景色が蘇ってくるんです。いい天気が続くといいですね。雨の中だと体が冷えて長時間走れませんから。
ยังไม่นอน
イベントが始まっています。
ขอ ขอแบบว่าตรวจดวงชะตา
走って行ってみますか？
ให้มันหายข้องใจก่อนไปนอน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
誰もいない景色こそが特別だと思っていました。
แปะปักหมุดก่อน คลิปใหม่มาแล้วนะครับ
でも、
คลิปใหม่มาแล้วนะ ใครไม่ดู
今は。
รีบดู จะได้เป็นคน เออ
寝る前に目をつむると、
มาแป๊บเดียวนะ เสร็จ เสร็จทุกอย่างแล้วก็ไปนอนแล้ว
今まで走ってきた景色が蘇ってくるんです。もうすぐイベントみたいです。どんな内容でしょう。たくさん。
อืม เอาง่ายๆคือเกมมันจะ
レースのエントリー
force ให้เราไปเล่น
なさいますか？
front กับ pace อะ คือ คือตอนเนี้ย ผม ผมให้แบบนี้แล้วกัน ไอ้คำว่า main สายนั้นสายนี้อะไรอย่างเงี้ย มันยังไม่มีเว้ย เพราะว่าวัตถุดิบมันน้อยเว้ย มันไม่เหมือนเซิร์ฟญี่ปุ่นที่แบบว่าการ์ดเซิร์ฟญี่ปุ่นอ่ะ มันจะแบ่งเป็น category ก็คือตามสนามและสาย มาประกอบกัน แต่ณตอนนี้มันไม่ใช่ เซิร์ฟ global ผมให้เลย มึง main อะไร มันมันเล่นได้จริงเหรอวะ ไอ้ม้าโอชิเนี่ย กูใช้คำนี้เลย ถ้าถ้าเป็นวานนะเล่นได้นะ เพราะมึงมีทุกการ์ด แต่ถ้าไม่ใช่วานไม่น่าได้วะ เหมือนผมอะผมก็ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบ
トレーニング準備できてるよ。
main ม้า front อะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือ
スケジュールも調整済みだし。
เดี๋ยวมันจะถีบให้เราไปเล่น front ประมาณนั้น อยากเล่นม้าแซงเหรอ ง่ายมากเลยเว้ย เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่น แค่นั้นเลย เออ อยากดูม้าแซง เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่น รับรอง โอ้โห มึงฟินเลยอะ เพราะอะไรป่ะ ม้า ม้า front ที่เซิร์ฟญี่ปุ่นนี่คือห่วยมากตอนนี้ ถ้าไม่ใช่เล่นไอ้ League of Heroes อะ แอล โอ เอส อะ ก็คือสู้ สู้แผงหลังไม่ได้ late end pace เก่ง ถึงเวลาลังแบบแบบลิ้นลิ้นลิ้นเปรี้ยลิ้นเปรี้ย ถึงเวลาแล้วผมว่าตีห้าละ ดูคลิปแล้วฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับฝากกดตะกร้า Shopee กันคนละหนึ่งทีด้วยนะ
サイゲームス
จะขอบคุณมาก
umamusume プリティダービー。
เราจะได้ไปนอนกันอย่างมีความสุขหรือไม่
糖度上昇開始。
การ์ดช่างมันนะ เนี่ยไอเอชินแฟลตเนี่ยตัวตัดขาเลย นี่ก็ขายฝัน no no no
水たまりに氷が張っていると、その上を走りたくなっちゃうんですが、
แจก หกร้อยเพชร
やっぱり危ないですか？
หุ้ย อะไรเนี่ยข้างบนแจกหกร้อยข้างล่างแจกอีกพันห้า <laughs> เหี้ยแจกกระจายเลย แบบ เอานะ กดเถอะนะไม่ต้องคิดเยอะ เริ่มตั๋วฟรีก่อน ผมจำไม่ได้แล้วผมได้อะไรสักอย่างหนึ่งจากตั๋วฟรีล่าสุด จำไม่ได้ด้วยเหมือนกันว่าเซิร์ฟไหน วีทอง <laughs> ถ้าเงินไม่น่าลุ้น วีทอง แค่สิบพอ เฮียมันไปกด cm ก่อน cm แม่งวัดดวงอ่ะ อ่ะถึงเวลาละ ออกไว please ลองช็อตสตาร์ ข้ามเลย กดเพื่อเป็นคน โอ้ลองช็อตสตาร์ ลองช็อตสตาร์อีกแล้วไอ้เหี้ย เหี้ยเค็มจัดเลยอ่ะ กูขอโอกุริโอจีก็ได้ ถ้าจะหลุดนะ อู้อ๋อผมจำได้ละไอตั๋วฟรีอ่ะรอบที่แล้วผมได้อะไรผมได้ ที เอ็ม เออผมได้ ที เอ็ม เพชรผมเลยอยู่ประมาณ แปดหมื่น เนี้ยมานานละไม่ได้ใช้สักทีโอ้เชื่อมันมากเกินไปแล้วเว้ยมันมากเกินไปแล้วมึงลองช็อตสไตล์อย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นเหรอเกมเชี่ยนี่มันมีอย่างอื่นตั้งเยอะเว้ยโอ้ my god เฮ้เฮ้ยมึงมึงมึงมากเกินไปแล้วนี่มันเค็มที่สุดที่เคยกดมาละถ้าอีกสิบยังไม่มาเนี่ยกูจะไปเล่น cm ก่อนแล้วนะ Favorite Star เฮียไอสิบอะการันตีเดี๋ยวมาลุ้นห้ากันกูว่าทักเกียนออกสกาเลตไม่มีละแอะจืดเกิน
レースのエントリー。
ดวงกาชาก็ไม่ดีไอ้เหี้ยดวงอันนี้มันจะดีไหม
レースに向けて体調をバッチリ整えてきました。
แบบ ถั่วๆกันหน่อยก็ได้ดวงถั่วๆกันหน่อยก็ได้
こうなった私は最強。もはや勝ったもと。
this อ่ะดูหน่อยสิสภาพเป็นไงบ้างโอ้โห favorite อันดับหนึ่งเชื่อได้ไหมเนี่ย King Air Group
にばん人気
ถ้ามัน balance กันก็คือกูต้องได้แชมป์
きゅうばん桜爆心王。
sprint แบบไม่คาดหวัง
一番人気に負けず劣らずいい仕上がりですね。
คือบางคนก็อาจจะนั่งแก้ม้าวันสุดท้ายนะผมนั่งปั้นม้าเซิร์ฟญี่ปุ่นอยู่
前目につける先行策で勝利をつかんでほしいですね。
ผมลืมไปเลยว่าวันนี้ต้องต้อง ต้องส่งวันสุดท้ายก็คือแบบอันนี้คือ auto เลยอะไม่ไม่คาดหวังจะจัดเลยเฮีย cm เนี่ยแล้วแล้วคิดภาพนะไอไอเอลเนี่ยถ้ามันอยู่หน้ามันก็จะชนะเว้ยถ้ามันไม่อยู่หน้าก็คือไม่ต้องเล่นอ้า
ここまで勝ち上がってスタート。
ว้าวทุกคนไม่ late start เว้ย
この舞台 綺麗なスタートを切りました。
これは位置取りが熾烈になりそうですね。
เฮีย แต่อะไร
期待通りの結果を出せるか。
แต่มีคนหลุดไปเป็น lucky place
いちばん人気エルコ ンドルパサー、ごばん桜爆心王、快調に飛ばしていきます。
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มึงเล่น front แล้วมึงเล่นไอ้เหี้ยบักชิน
先頭はごばん桜爆心王、単身で飛ばしていきます。先頭から大き く離されて、にばん手はマルゼンスキー、さんばん手にエルコンドルパサー、その外並んできゅうばん桜爆心王。
front มาบล็อกแล้ว ไม่ใช่ lucky place แล้วเพราะว่ามีไอ้นี่ด้วย มีมารุเซนด้วยมารุเซนมาอยู่ตรงนี้
さらににばんカレンちゃん、少し離れてはちばん桜爆心王、まもなくだいよんコーナーカーブ。
ผ่านไปครึ่งทางแล้ว เอลอันดับห้าเอลดูพึ่งพาไม่ได้
まだいち馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。
โอ้ย ทรงไม่ดีจัดๆเลย
勝負は最後の直線に持ち越された。エルコンドルパサー、まだ抑えたままだ。よんひゃくを切りました。
เฮ้ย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 ไอ้เชี่ย
最終コーナーを曲がって最初に駆け抜けてきたのはごばん
คือเคอร์เรนมันบล็อกเอลกูแต่อะไร
桜爆心王、にばんカレンちゃん、ここで抜け出した。
แต่คาเรนจังมา ไม่น่ามีปัญหาแล้วแบบนี้
残りにひゃく、にばん手争いはエルコンドルパサー、きゅうばん桜爆心王、熾烈なデッドヒート。にばんカレンちゃん、今いっ着でゴールイン。
ตอนแรกกูคาดหวังกับเอลนะเนี่ย ว้าว เชี่ย เคอร์เรนว่ะ
勝ったのはにばんカレンちゃん。この大舞台を見事。
เฮ้ยถั่วๆกันว่ะแบบนี้
今日のカレンが一番かわいい。
โอ้โห เป็นเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างว่าอะไรรู้ป่ะครับ low effort but efficiency ก็คือ ไม่ใช้ความพยายามหาเหวอะไรทั้งสิ้น แต่ดี ส่วนใครพยายามจะปั้นอะไรนะผมผมเจอตอนซ้อมมาเยอะอะไรพวกแบบอะไรนะ ไทชินสิบหกเค
ありがとね、お兄ちゃん。
rating หาเหว no เย่ เฮ้ยเดี๋ยวได้ตั๋วเพิ่มนี่หว่า จริงๆแล้วกูน่าจะเล่น cm ก่อนแล้วค่อยมากดนะ
雪を見ると落ち着きます。
อ่ะไป balance ดวงมาแล้วไปรับไปรับโชคมาแล้ว ว้าว Eclipse first the rest nowhere Oh my god เชี่ย balance จัดเลยอะ แต่มันจะหลุดปะวะ ถ้ามันหลุดกูขอโอกุริโอจี ที เอ็ม
始めよう。覇王にふさわしい栄光を。
โอ้ย กูแบบโอกุริโอจีพีซกูไม่มี แต่ใครได้ ที เอ็ม ทำอะไรได้วะ ที เอ็ม ทำอะไรได้ อ้าวเชี่ยโอ้
甘くない道。
my god
それでもよければ
ไอ้สัตว์
ご同行。
ทำไมมัน balance อย่างนี้วะ นี่มึงดูดิ นี่คือสิบ roll หลังจากเราไปเล่นไอ้เหี้ย cm มา คือเหมือนไปรับโชคที่ cm อ่ะ คือมันเหมือนกับ ดวงดีสองอย่างติดต่อกันอ่ะ โอ้โห รู้งี้กูเล่น cm ตั้งแต่แรกไอ้เหี้ย ผมคิดภาพดิถ้ากูไปเล่น cm ตั้งแต่แรกแล้วแปลว่าอะไรกูกดสิบ roll แล้วออกเลยเหรอ เรียบร้อย เรียบร้อยครับหมดปัญหา เสียไปเท่าไหร่เนี่ยเสียไปแค่หมื่นเดียวเอง เออเสียไปหมื่นเดียวเอง แล้วดูตั๋ว ตั๋วการ์ด support สี่สิบแปด แล้วเซิร์ฟเนี้ยแม่งกดทีละหนึ่งเว้ยเฮียเซิร์ฟญี่ปุ่นแม่งรูดทีละสิบได้
苦手なことも少しずつできるようになれる気がします。
เฮ้ยเข้านอนอย่างมีความสุขเนี่ยกูกะไว้ละกูกะไว้ละ ว่ามันต้องเข้านอนอย่างมีความสุข
トレーナーさんと一緒なら。
ไปแล้วครับราตรีสวัสดิ์ มาแค่นี้แหละ คลิปใหม่มาแล้วนะใครไม่ได้ดู รีบไปดูถึงแม้คุณจะเปิดคุณก็ควรจะรู้ข้อมูล ลองไปดูในคลิปดูเพราะว่าผมเชื่อว่าผมนำเสนอไม่เหมือนใคร
短距離のコツを大輝に聞いたら、エンジョイスピリッ。
บ๊ายบายครับ